สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องคือเก่าเด้อจ้าตามเคยเนาะ สบายดีตอนเช้าๆเด้อค่ะ สาวหนิงมาไอถอนเอายอดคาคือเก่าพี่น้องเอาไปดึงด้วยไอเจมดึงได้บ่
ดึงลำไม้ ดึงปุ๊ดออกเลยบะ
เออดึงดึงให้มันขาดลูก อ้ายเจมดึงบ่ออก <laughs> นี่เขาดึงจังสินี่ นี่ อันนี้อันนี้นี่เด้ เบิ่งแม่สิดึง เออนี่ง่ายง่ายง่ายบ่เอานอนนะมันน้อยให้มันยาวก่อนนี่เอานอน
หน้านี้
นอนนี่ปงใบละ ดึงดึงอ้าย เอาดึงอีกลูก
ฮัลโหล
ดึงได้บ่ ดึงได้ไหมเออ <laughs> โอ้
อ้าวแต่มีดอกปะ
อืม ทางนี้สนิงหดน้ำนะพี่น้อง คาปลาน่ะบ่ได้หดเด้อนี่
เจ็บแม่เจ็บเกินนี่
คาปลาน่ะบ่ได้หดพี่น้อง นี่อันนี้ใบคาแกเนาะนี่สนิงตัดมาถอนไว้นี่สิจูด ทางพุ่นกอคาปลานะ หกหลายมีแต่ใบกล้วย มื้อตอนเช้ามา หรือว่ายามแมลงบ่ตอนค่ำๆเนาะมากวาดจูดกับน้องเจม คาปลาอันนี้นะพี่น้อง อันนี้คาใหญ่ ก้อนนี้ก็ดึงเอาแล้ว นี่ ดึงเอาสี่ห้ายอด อ่าเดี๋ยวแม่ดึงซอยมา งามงามพี่น้อง เพราะในนี้มันชุ่มเนาะตอนนี้เงิน หดมัน ทางนั้นบ่ได้หด ทางก้อนนี้ก็งามจ้า หมักนัด หมักม่วงอะไร เยอะแยะ กินไม่หมดหรอกกับน้องเจม ต้นผ้าก็บ่เป็นหมากินจักเทื่อ นี่พี่น้องถอนมาเรียบร้อยแล้วจ้า ไม่ต้องใส่กันดอกลูกอันนี้ขาขาน้อยเนาะขาปลาเด้อพี่น้องใบมันนี่แบบนี้ นี่ขาใหญ่นี่ลำก็จะบอกคือกันลำน้อยลำใหญ่เนาะนี่จ้ะ โอเคได้บักหลายนึงพี่น้องเดี๋ยวไปผ่าคนน้ำ คนอยากเนาะผู้เฒ่า โอเคพี่น้องปอกเรียบร้อยเนาะ สนิงก็จะเอามาหนึ่งเด้อ นี่จ้า เอาใส่หัวพี่น้องขึ้นอ่านเลยโอ้ยเฮียเรียละ ยอดคาค่ะ ผู้หนึ่งยอดคาก็ยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าเด้อพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวก่อนจังสิไปอาบ อาบแล้วค่อยมากินจ้านี่มาเด้อมาเด้อ เอาลงไปเลย ม่วนม่วน หมุนเขาเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาฝาปิดจ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวสิตำแจ่วหมักพริกดิบเนาะพี่น้อง สิหมักเล่น ใส่หมักเล่น หมักเล่นกับบ่มีเนาะมีหมักเล่นจังหมาว่าสามบ่มันน่ะบ่สุกเนาะจ้ะพี่น้องกำลังจีแจ่วเนาะอันนี้จีปลาแดก
มาเนี่ยเลิกกันแล้วมา
นี่บักเล่นค่ะ บักเล่นบ่สุกจีเอามันก็สุก
ไปไปเด้อ
สำนีกระจบ เป่าแล้วก็ไป
ไปก็ได้ไปที่ไปที่วงตึงๆเลยบ่ไปไปแล้ว
เต็มคาราเบล ตามมากินดิบกันพี่น้อง
เมา
อืม ขาดไม่ได้คือแป้งนัว เดี๋ยวเราจะไม่งามนะ ใส่แป้งนัวเยอะๆจะได้สวย อุ้ย อาบน้ำแล้วก็คือเห็ดกอกวอกก็ ใส่อยู่บ่บักเล่นนี่
เอาใช่เถิดเขาจะใช่ก็ได้
มันไม่สุกแอะ
โอ้ย
ใส่กำลังบ่พอ ฮะ
ใส่บ่บุกเล่นใส่บ่บุกเล่นยังทุกยัง
ยันว่าพาวคือเห็นย่างไปย่างมา
ว่าเข่าร้ายชอบเติบ
โอเคสำหรับต้องใส่ เดี๋ยวขอตำไปใส่น้ำล้างเดี๋ยว พริกดิบใส่ปลาแดก อ้าวสันก่อนนะคะ ให้อีพอกินก่อน ลงมา อุ้ยโทรศัพท์ตกแตกปุก มามาพี่น้อง น่าจะได้แล้วหมากหนึ่ง พ่อบอกเล่นมาคือเล่นไปเล่นมา พอดีอยู่บ่เจียวนะพี่จาง
ว่าเจอประเดี๋ยวเข้มแน่เลย
เข้มวะ ใส่บักเลนน้ำหลัง อ่ะ มามาเพื่อสิได้กินเออ กินก่อน นัวอ่ำลำ โอ้ยเผ็ดแล้ว เป็นบ่ แก้มยังแดงอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่นี่นะ <laughs> เห็นอยู่ว่าตัวเองนะ มันหึน มันหึนเองแพงอะเนาะ <laughs> แล้วไฟพาเป็นไฟกันเห็ด ไฟบอกให้มันบ่มีป่าพี่น้องกินเจียวปลาแดกเนาะ
เฮ้ย
พอแล้วว่าเพชร ลืมไปปลาละไปปลาแดกก่อน ไปมาอีกหน่อยนึง กินยอดมันนี่อร่อยพี่น้องแซ่บหลาย หอม มันก็เล่นหอยไม้แล้ว ไม้ก็ยามันดอกนะบ่ใส่หรอก พอแล้วกินแล้วแล้ว อันนี้ไว้กินที่หลังพี่น้อง หน้าก็ลอยพี่น้อง อาบน้ำแล้วรีบ โปะแป้งใส่แล้วก็มา มาตำแจ่วให้อีพอเนาะ แล้วฟ้าว มันก็เลยเห็ดกอกวอก อ่ะพอแล้วอิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อืม โอเคจ้า ทั้งเผ็ดทั้งหื้นพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหนิงบ้านนาเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ